ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้รับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกัน ตามความเป็นจริงเราต้องพยายามสร้างความรู้ตัวตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ สำรวจกายสำรวจจิตของเราอันนี้เป็นการย้ำเป็นการเตือนเป็นการเล่าให้ฟังเป็นการแนะวิธี ถ้าเราเข้าใจแนวทางหรือว่าเข้าใจในการสร้างความรู้ตัวเราต้องพยายามไปสร้างให้ต่อเนื่องแล้วก็รู้จักเอาไปใช้เอาไปวิเคราะห์ ไปรู้เท่าทันการเกิดของจิตการเกิดของความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต เข้าไปทำความเข้าใจกับสมมุติต่างๆที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวทำความเข้าใจกับชีวิตของเรา ตื่นขึ้นมาแต่ละวันเราจะบริหารกายของเราอย่างไรบริหารจิตของเราอย่างไรบริหารภาระหน้าที่การงานของเราอย่างไร โดยจิตที่ไม่ทุกข์โดยจิตที่สะอาดบริสุทธิ์สงบอยู่ตลอดเวลา แม้ตั้งแต่การเจริญสติพวกเราก็ยังทำกันไม่ค่อยต่อเนื่อง นี่แหละหลวงพ่อถึงย้ำถึงเตือนอยากให้ทุกคนมาทำความเข้าใจกัน การสร้างบุญสร้างอานิสงส์ศรัทธาของทุกคนนั้นมีกันเต็มเปี่ยม ฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทาน แล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเชื่อ มั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ละอายเกรงกลัวตบะเจริญกุศล อยู่ตลอดแต่การเจริญสติเข้าไปสำรวจเข้าไปทำความเข้าใจ กับจิตซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมตรงนี้ กำลังสติไม่ต่อเนื่องกันหรือบางทีไม่ได้สร้างขึ้นมาเลย เอาตั้งแต่ปัญญา ระดับของสมมุติเข้าไปพิจารณา แต่ก็ยังเป็นปัญญาของโลกีอยู่ถึงจะพิจารณาในธรรมแต่ก็ยังเป็นปัญญาโลกี ยังเข้าไม่ถึง เราต้องพยายามน้อมความระลึกรู้เข้าไปรู้ภายในรู้กายรู้ลมหายใจของเราเข้าออก ให้เป็นธรรมชาติที่สุด ฟังไปด้วยน้อม สร้างความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา ให้เกิดความเคยชินอยู่คนเดียวแล้วก็หมั่นวิเคราะห์เราอยู่หลายคนแล้วก็หมั่นวิเคราะห์ตัวเราเอง ท่านถึงบอกให้วางภาระหน้าที่การงาน วาง สมมุติที่เรา ทำที่เราสร้างอยู่ไว้ชั่วครั้งชั่วคราวน้อมกายของเราเข้ามาศึกษาลึกลงไปให้รู้ถึงจิต การเกิดการดับของจิตทำไมจิตของเราถึงเกิดส่งออกไปภายนอก ทำไมความคิดหรือว่าอาการของขันธ์ห้าที่เราไม่ตั้งใจคิด เขาถึงมาปรุงแต่งจิตของเราจิตของเราเข้าไปรวมเข้าไปร่วมจนเป็นสิ่งเดียวกัน นี่แหละทำให้เกิดอัตตาตัวตนอวิชชาไม่เข้าถึงตรงนี้ โมหะความหลง หลงแล้วก็เข้าไปหลงเข้าไปยึด แล้วก็เข้าไปยึดทุกสิ่งทุกอย่าง เราถึงได้มาเจริญสติเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์ดู ถ้าเรารู้ทันจิตของเราคลายความหลงได้เมื่อไหร่ จิตของเราก็จะว่างโล่งโปร่งกายของเราก็จะเบา เราก็จะตามทำความเข้าใจกับความคิดกับอารมณ์ที่เข้ามาปรุงแต่งจิตนั่นแหละรอบรู้ในกองสังขารเขาเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเรื่องอะไรที่เขาเกิด เขาเกิดขึ้นได้อย่างไรเขาตั้งอยู่อย่างไรเขาดับไปได้อย่างไร อนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็จะมองเห็นเด่นชัด เราต้องพยายามหมั่นค้นคว้าหมั่นสนใจหมั่นฝักใฝ่ อยู่ตลอดเวลาทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ตัวเราต้องแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา คนอื่นเขาจะมาแก้ไขให้เราไม่ได้เด็ดขาดการได้ยินการได้ฟังการได้อ่าน การทำความเข้าใจ เราต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียรเรามีทิฏฐิมานะหรือไม่ เรามีอัตตาตัวตนละทิฏฐิละมานะละความเห็นเก่าๆออกไปให้หมดใหม่ๆเรายังเข้าไม่ถึงเราก็อย่าเพิ่งเอาทิฏฐิความคิดเห็นเก่าๆของเราขึ้นมาใช้ ให้เดินตามทางที่พระพุทธองค์ท่านชี้แนะแนวทางเอาไว้ให้การสร้างสติสร้างความระลึกรู้ตัวเป็นอย่างนี้ การสร้างที่ต่อเนื่องเป็นอย่างนี้จิตที่สงบปราศจากกิเลสปราศจากอารมณ์ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นลักษณะอย่างนี้ จิตที่คลายออกจากความคิดแยกรูปแยกนามเป็นลักษณะอย่างนี้เราต้องรู้ด้วยเข้าถึงด้วยแนวทางที่จะเข้าถึงตรงนี้เขาเดินอย่างไร เดินทั้งกายเนื้อเดินทั้งสติเดินทั้งปัญญาสมมุติกับวิมุตติก็อยู่ร่วมกันธรรมกับโลกก็อยู่ร่วมกัน ถ้าเราหมั่นวิเคราะห์หมั่นพิจารณา จนเข้าถึงตรงนี้เราก็จะหมดความสงสัยหมดความลังเลมีตั้งแต่จะทำความเข้าใจจิตก็จะมีตั้งแต่ความสุขปิติสุขตลอดเวลา เราชำระสสางกิเลสกิเลสเกิดขึ้นที่ใจของเราเราก็ละเราก็ดับเสียกิเลสตัวเล็กๆน้อยๆการเกิดการไปการมาของจิตการคิด เรื่องแต่ละเรื่องสารพัดเรื่องที่มันเกิดบางทีก็ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต ทุกคนก็มีบุญกันนะอย่าปล่อยโอกาสทิ้งทุกคนก็มีบุญทุกคนก็มีวาสนากันหมดนั่นแหละที่นี่เรามาสร้างมาสานต่อให้ถึงจุดหมายปลายทางการสำรวจธรรมการทำความเข้าใจ ก็ลงเน้นลงวิเคราะห์พิจารณาที่กายของเรานี่แหละ จะไปแสวงหาที่ไหน เราก็เอากายของเราเข้าไปปฏิบัติเราต้องทำความเข้าใจสติความระลึกรู้ตัวไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมาให้มี ถ้าพลั้งเผลอเราก็พยายามสร้างขึ้นมาอย่าไปเกียจคร้านในการสร้างความระลึกรู้ตัว ใหม่ๆก็อาจจะมีการพลั้งเผลอก็เป็นธรรมดาเราก็ต้องอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความเพียร อาศัยความ ขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนิวรณ์ธรรมต่างๆเป็นเครื่องกางกั้นจิตของเราเป็นอย่างไร จิตของเรามีความกำหนัดยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงหรือไม่กำหนัดในเรื่องของราคะหรือไม่ขณะอยู่ตื่นตัวอยู่ปัจจุบันนี้แหละ จิตของเรามีความอาฆาตพยาบาทเราก็พยายามละความอาฆาตพยาบาทรู้จักอโหสิกรรมอภัยทาน มองโลกในทางที่ดีคิดดี จิตของเรามีความฟุ้งซ่านเราก็รู้จักดับเสียมีความลังเลเราก็รู้จักละเสียความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่แต่ละวันแต่ละวันตื่นขึ้นมาเราต้องรีบสำรวจกายสำรวจจิตของเรา เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือไม่มีความกตัญญูกตเวทีหรือไม่เรามีความเสียสละละความตระหนี่เหนียวแน่นออกจากจิตใจของเราหรือเปล่า เราต้องหมั่นแก้ไขหมั่นปรับปรุง ถ้าเราน้อมพิจารณาดูรู้อยู่อย่างนี้เราก็จะได้ฟังธรรมะตลอดเวลาตากระทบรูปเราก็ได้ฟังธรรมหูกระทบเสียงเราก็ได้ฟังธรรมแม้ตั้งแต่คนมาด่ามาว่าเราเราก็ได้ฟังธรรมลึกลงไปเราก็ดูอาการของความคิดที่จะผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตหรือจิตจะปรุงแต่งความคิดส่งออกไป เราดับได้ระดับไหน ถ้ามันพิจารณาดูรู้อยู่อย่างนี้จะสนุกอยู่คนเดียวก็สนุกอยู่หลายคนก็สนุกสนุกในการดูในการรู้ว่าเราจะพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนบ้าง ก็ต้องพยายามกัน กายวิเวกเป็นอย่างไรจิตวิเวกเป็นอย่างไร เราไม่เข้าใจแนวทางเราถึงแสวงหาแนวทางแสวงหาครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ทุกท่านนั้นดีดีหมดนั่นแหละถ้าท่านสอนเรื่องการปฏิบัติขอให้เราไปฝึกเถอะถ้าถึงวาระเวลา เดินปัญญาได้เราก็จะเข้าใจถ้าเรายังเดินปัญญาไม่ได้ เราก็เป็นการสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้กับตัวเราอยู่ตลอดเวลาอีกอย่างหนึ่งนั้นวิบากกรรมของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกัน บางคนบางท่านก็สร้างมาดี บริบูรณ์ทั้งภายนอกบริบูรณ์ทั้งภายในบางคนบางท่านก็สร้างมายังไม่เต็มมาสร้างมาสร้างต่อ ทีนี้การสำรวจการเจริญสติเราต้องพยายามให้เต็มที่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็หนุนทั่วพร้อมกันมาหมดนั่นแหละถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทีนี้จะมีบริบูรณ์หรือไม่เราก็ต้องทำต้องสร้าง ขึ้นขณะที่เรายังมีกำลังยังมีลมหายใจยังมีร่างกายที่แข็งแรงอยู่นี้แหละก็อย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งปล่อยเวลาทิ้งอย่าไปปิดกั้นตัวเราเอง จงพยายามทำกายของเราให้เป็นวัดทำจิตของเราให้เป็นพระเจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระจงบ่อยๆอยู่เป็นประจำจนเกิดความเคยชินทุกคนก็เกิดมาในโลกนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมด เราทำบุญมาด้วยกันถึงได้มาเห็นกันมาเจอกัน บางทีบางคนบางท่านก็อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเพราะว่าจิตแต่ละดวงนี้วนเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้ว่ามากี่กัปกี่กัลป์แล้ว เราก็ต้องพยายามเจริญพรหมวิหารให้มากๆมองโลกในทางที่ดี แม้แต่คิดก็คิดในทางกุศลถ้าเป็นอกุศลก็ละสูงขึ้นไปก็คิดด้วยสติคิดด้วยปัญญาจิตของเราต้องนิ่งรับรู้ ไม่เข้าไปหลงไม่เข้าไปยึด ต้องพยายามกันเอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างการต่อทำความเข้าใจกันเอานั้นเพียงแค่เราให้ฟัง